เมื่อพระจันทร์เต็มดวงตรงกลางปีสาดแสงมันไม่ได้ส่องแค่ท้องฟ้าแต่ยังเปิดประตูใหม่ในชีวิตคุณสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Lucky Time Studio วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับเลขนำโชคเลขนำโชคประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สะท้อนพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงความพลิกผันและโอกาสทองที่อาจแอบซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณพลังดวงดาวและเลขนำโชคประจำเดือนมิถุนายนในเดือนนี้ดาวมฤตยูส่งพลังแห่งการปฏิวัติและการเปลี่ยนแปลงส่วนพระจันทร์เต็มดวงในราศีธนูเปิดโอกาสให้คนกล้าเปลี่ยนกล้าเริ่มต้นได้เจอทางใหม่เลขนำโชคประจำเดือนได้แก่เลขห้าเปลี่ยนแปลงเดินทางโอกาสใหม่เลขศูนย์เริ่มต้นจากศูนย์รับพลังใหม่จากจักรวาลเลขสองความร่วมมือความรักคู่ครองเลขเจ็ดพลังลึกลับสัญชาตญาณการค้นพบเลขสี่ความมั่นคงปรับสมดุลชีวิตที่ลงตัว ความหมายและวิธีใช้เลขนำโชคเลขเหล่านี้ไม่ใช่แค่สวยงามแต่มีพลังในเชิงสัญลักษณ์และจิตวิทยาลองดูวิธีเหล่านี้ใช้เลขสอง ห้า เจ็ดในโทรศัพท์หรือรหัสผ่านเพิ่มพลังการตัดสินใจและการเจรจาจัดพิธีทำบุญวันพระในวันที่มีเลขเหล่านี้เช่นวันที่สอง สี่ ห้า เจ็ดเขียนเป้าหมายใหม่ในวันที่พระจันทร์เต็มดวงโดยรวมเลขศูนย์ไว้เช่นห้าศูนย์เจ็ด สองศูนย์สี่เคล็ดลับเสริมโชคประจำเดือนมิถุนายนเดือนนี้เหมาะกับการปล่อยวางและเริ่มต้นใหม่เคล็ดลับเสริมโชคเขียนเลขนำโชคใส่กระดาษแล้วพับเก็บใต้หมอนเจ็ดคืนทำบุญด้วยสิ่งของห้าอย่างเช่นน้ำเทียนธูปดอกไม้และข้าวสารตั้งเสียงปลุกตอน ห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีหรือ เจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีเพื่อปรับคลื่นพลังงานในสมองให้รับโชคง่ายขึ้น จงจำไว้ว่าพลังจักรวาลไม่เคยหยุดนิ่งเช่นเดียวกับโชคชะตาของเราถ้าเลขเหล่านี้ปรากฏต่อหน้าคุณบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นในเวลาบนใบเสร็จหรือแม้แต่ป้ายทะเบียนรถอย่ามองข้ามเพราะนั่นอาจเป็นสัญญาณจากฟ้าที่กำลังบอกว่าคุณพร้อมแล้วสำหรับการเปลี่ยนแปลงลองหลับตาสักครู่แล้วถามตัวเองว่าคุณพร้อมจะเปิดรับความโชคดีครั้งใหม่แล้วหรือยังแล้วในเดือนนี้อย่าลืมหาเวลาทบทวนตัวเองปล่อยวางเรื่องเก่าๆและก้าวต่อไปกับความตั้งใจใหม่ๆถ้าคุณมีเลขไหนที่รู้สึกเชื่อมโยงเป็นพิเศษลองพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เพราะบางทีเลขที่ใช่ของคุณอาจตรงกับคนอื่นและกลายเป็นแรงบันดาลใจร่วมกัน พลังของตัวเลขไม่ได้อยู่ที่มันคืออะไร แต่คือคุณใช้มันอย่างไร ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณพร้อมเปลี่ยนแปลงลองเปิดใจให้กับเลขนำโชคในเดือนนี้ แล้วคุณจะเห็นแสงจันทร์ในชีวิตจริง อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับ พลังงานดีๆ แบบนี้ทุกเดือนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ที่นี่ Lucky Time Studio